สวัสดีนักล่าทั้งมือใหม่และมือเก่าทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับมันเกิดมาจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผมแชร์ตารางการฝึกดาบยาวของตัวเองไปนะภายในคลิปวิดีโอนะครับมันก็จะมีการกล่าวถึงว่าตัวผมเนี่ยเล่นธนูเป็นหลักมันเลยทำให้หลายๆคนอยากจะให้ผมแชร์ตารางการฝึกอาวุธธนูของผมเองด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยจะจัดให้ครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอาวุธธนูใน Monster Hunter เนี่ยมันไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับการต่อสู้ระยะไกลแต่มันจะเป็นศาสตร์ของจังหวะการควบคุมแล้วก็การใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุดหากคุณคิดว่าการเล่นธนูมีแค่ยิงแล้วยิงอีกคุณอาจจะพลาดศักยภาพที่แท้จริงของอาวุธชิ้นนี้ไปก็ได้วันนี้เราจะมาปลดล็อกพลังของมันตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงคอมโบระดับสูงที่จะเปลี่ยนคุณจากนักธนูธรรมดาให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแห่งคันศรกันครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแทนปุ่มกดต่างๆด้วยปุ่มของจอย PlayStation และจอย Xbox เหมือนเดิมนะครับการเล่นธนูเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการชาร์จแล้วก็การเคลื่อนไหวกันก่อนนะธนูใน Monster Hunter จะมีระบบชาร์จเลเวลที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีอยู่ด้วยเพราะหากยิงแบบไม่ชาร์จลูกศรที่พุ่งออกไปก็อาจจะทำ damage ได้น้อยมากๆแต่ถ้าเกิดเรายิงแบบต่อเนื่องหรือที่เราเรียกกันว่า Rapid Fire มันก็จะเป็นการเพิ่มระดับการชาร์จไปด้วยในตัวปุ่มที่ใช้ก็คือปุ่ม แอล สอง หรือ แอล ที ค้างจากนั้นก็กด อาร์ สอง หรือ อาร์ ที ตามจังหวะได้เลยคอมโบนี้จะทำให้ลูกศรแรงขึ้นตามระดับครับซึ่งระดับที่ว่ามันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามระดับแต่อันที่จริงมันก็จะมีระดับที่สี่อยู่ด้วยเหมือนกันเพียงแต่เราจะต้องปลดมันมาใช้ก่อนครับเราจำเป็นจะต้องมี skill ที่มีชื่อว่า Bow Charge Plus ซึ่งวิธีที่จะได้ skill นี้มามันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองวิธีวิธีที่หนึ่งคือเซตที่มี skill นี้ติดมานะครับส่วนวิธีที่สองก็จะเป็นการใส่ gem Mighty Blow นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถยิงต่อเนื่องหรือชาร์จได้สี่ระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากให้ระวังกันนั่นก็คือเรื่องของระยะการยิงครับระยะในการยิงมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามระยะครับหนึ่งระยะหวังผลเป้าก็จะเป็นสีส้มนะครับสองระยะที่ลูกศรย้อยเป้าก็จะกลายเป็นสีเหลืองแทนส่วนอีกระยะหนึ่งนะครับก็จะเป็นนอกระยะจนเกินไปเป้าเราจะขึ้นว่า out of range นะครับอีก step หนึ่งก็คือ charging step ครับ charging step คือการกดปุ่ม X หรือ A จะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวเพื่อหลบหลีกหรือเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างชาร์จธนูได้การฝึก charging step ให้เคยชินกับจังหวะการยิงและการเคลื่อนที่ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเริ่มต้นครับแต่ต้องขึ้นคำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าช่วงต้นเกมพยายามอย่าใช้ charging step เยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ stamina ของเราหมดเร็วเอามากๆเลย ส่วนท่าอื่นๆก็จะเป็นท่าพื้นฐานที่ต้องรู้กันนะครับ เพราะว่าเราจะนำท่าที่เหลือมาใช้ในการประกอบใน step ถัดไปนั่นเอง ท่าแรกก็คือท่า Quick Shot เราสามารถกด skill นี้ด้วยปุ่มวงกลมหรือปุ่ม B นะครับ ท่านี้คือท่าที่จะทำให้เราสามารถยิงธนูออกไปได้เร็วมากๆ เพียงแต่ลูกศรที่พุ่งออกไปจะออกไปในลักษณะทรงกรวยนะครับ เลยทำให้ damage ที่สามารถทำได้ค่อนข้างน้อยมากๆ แต่ความสำคัญมันก็ยังมีอยู่นะ นั่นก็คือการกดท่านี้หลังการโจมตีอะไรก็ได้ ท่านี้จะเปลี่ยนจาก Quick Shot กลายเป็น Power Shot แทนนั่นเอง Power Shot คือการยิงออกไปเป็นทรงกรวยเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ damage ที่สามารถทำได้จะเยอะเอามากๆ ราวกับกระสุนลูกซองเลยก็ว่าได้ ซึ่ง Power Shot นี่แหละที่เราจะนำมา combo ใน step ถัดไปนะครับ ท่าต่อมาคือท่า Arc Shot ผมบอกเลยว่าในภาค World เราแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ ซึ่งวิธีการกดมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง วิธีครับ วิธีที่ หนึ่ง กด อาร์ สอง หรือ อาร์ ที แล้วกดวงกลมหรือ B ส่วนวิธีที่ สอง หลังจากที่เราใช้ Power Shot แล้ว เราสามารถกดวงกลมหรือ B ต่อก็ได้เหมือนกันครับ ท่าต่อมาคือ Thousand Dragon เป็นท่าพิเศษที่เพิ่มเข้ามาใน Iceborne ใช้ Slinger Ammo ยิงออกไปพร้อมกับโจมตีในรูปแบบทรงกรวย ท่านี้จะสามารถทำ damage ได้สูงมากๆในระยะใกล้ แต่ข้อเสียก็คือท่านี้ต้องใช้ Sling Ammo หมดในครั้งเดียว และไม่สามารถใช้ได้ถ้าไม่มี Slinger Ammo ติดตัวนะครับ วิธีการกดก็คือกดเล็งค้างไว้ครับ จากนั้นกด Analog ขวา จากนั้นก็กดสามเหลี่ยมและวงกลม หรือ Y กับ A พร้อมกันครับ ส่วนท่าสุดท้ายก็คือ Dragon Piercer เราสามารถกด skill นี้ด้วยปุ่มสามเหลี่ยมวงกลมหรือ Y A พร้อมกันนะครับ ท่านี้จะเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายของอาวุธธนูเลยก็ว่าได้ เพียงแต่เขาไม่ค่อยกดกันเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลาในการชาร์จ แล้วก็ damage ที่สามารถทำได้ก็น้อยเอามากๆ เมื่อเทียบกับการยิงปกติครับ แต่กับ monster ที่มีลำตัวค่อนข้างยาว ท่านี้ก็เป็นท่าที่สามารถทำ damage ได้เยอะมากๆ ในกรณีที่ยิงโดนบริเวณหัว แล้วมันสามารถลากยาวไปถึงหางได้นะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นท่าโจมตีหลักๆที่ทุกๆคนต้องรู้กันก่อนนะ เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานของอาวุธธนูแล้ว การผสมผสาน combo ต่อจากนี้จะทำให้เราสามารถก้าวไปอีกขั้นหนึ่งได้ครับ หนึ่งในเทคนิคสำคัญเลยก็คือการใช้ power shot ในการเพิ่ม damage นั่นเอง วิธีการกดก็คือเราทำการยิงปกติออกไปก่อน จากนั้นกดวงกลมหรือ B เพื่อทำการยิง power shot ออกไป เทคนิคนี้จะทำให้เราสามารถทำ damage ได้มากขึ้น เมื่อเทียบกับการโจมตีปกติเฉยๆครับ อีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการใช้ท่า charging step ควบคู่กับการโจมตีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการโจมตีปกติ หรือจะเป็นการโจมตีด้วย power shot ก็ตาม แล้วอีกอย่างก็คือท่า charging step ก็เป็นท่าที่จะทำให้เราสามารถจัดตำแหน่งของตัวเองไปพร้อมกับการทำ damage ได้อีกด้วย การใช้ charging step ก่อนการโจมตี มันจะเป็นการรัดระดับการชาร์จด้วยครับ เลยทำให้ combo สไลด์ยิง แล้วตามด้วย power shot สามารถทำ damage ได้เยอะมากๆนั่นเอง ซึ่งข้อควรระวังก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการใช้ charging step ควบคู่กับการโจมตี มันจะกิน stamina ของเราเปลืองมากๆ ใช้แค่ สองถึงสาม รอบ stamina ของเราก็อาจจะหมดได้ เพราะฉะนั้นในตอนที่เรายังไม่มี Dash Juice ก็อย่าเพิ่งใช้เพลินจนเกินไปนะครับ หลังจากที่เราฝึก step ทุกอย่างกันไปหมดแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ coating นี่แหละครับ เพราะการเลือกใช้ coating ให้ถูกต้องจะช่วยให้เราปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ผมจะบอกความสามารถและสถานการณ์ที่เหมาะสมในการใช้ของทุก coating เลยนะครับ ทุกๆคนจะได้เอาไปปรับใช้กันได้นะ Power Coating เป็น coating ที่เพิ่มพลังโจมตีโดยตรง เหมาะสำหรับทุกสถานการณ์เลยครับ Close Range Coating เป็น coating ที่ลดระยะของลูกศรลง แต่แลกมาด้วยการทำ damage ที่สูงมากๆ ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ Poison Coating เป็น coating ที่ทำให้ monster ติดพิษ ใช้ได้ดีกับ monster ที่มีพลังชีวิตสูง และไม่มีความต้านทานพิษนะครับ Paralyze Coating เป็น coating ที่จะช่วยหยุด monster ชั่วคราว เป็นประโยชน์มากในการล่าคนเดียว เพราะจะสามารถสร้างโอกาสให้ใช้ Dragon Piercer ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง Sleep Coating เป็น coating ที่จะทำให้ monster หลับ เหมาะสำหรับการเตรียมท่าโจมตีแรงๆครับ Blast Coating เป็น coating ระเบิดที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม มีประโยชน์มากๆในสถานการณ์ที่ต้องการความเสียหายต่อเนื่องนั่นเอง การเปลี่ยน coating ระหว่างการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วและเหมาะสม ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่นักธนูต้องเชี่ยวชาญด้วยนะครับ หลังจากที่เรารู้ step ต่างๆ และรู้จักกับความสามารถของ coating กันหมดแล้ว ทีนี้เราจะเข้าสู่ตารางการฝึกกันต่อเลยครับ การฝึกธนูไม่ใช่แค่การฝึกแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ต้องมีการฝึกที่ค่อนข้างเป็นระบบ เริ่มจากการฝึก Charging Step ให้ลื่นไหลใน Training Area ลองสไลด์ไปในทิศทางต่างๆ และยิงไปพร้อมๆกัน ผมบอกเลยว่า step นี้ต้องฝึกให้ทุกการเคลื่อนที่สอดคล้องกับจังหวะการยิงของเราด้วยนะครับ เพราะมันจะทำให้การโจมตีและการหลบหลีกของเราลื่นไหลเอามากๆ หลังจากนั้นเราจะฝึกการใช้ combo พื้นฐานกับ monster ที่เชื่องช้า เช่นเกรสจากัสหรือปูเก้ปูเก้เพื่อให้เข้าใจว่าการเคลื่อนที่และการยิงในสถานการณ์จริงจะเป็นอย่างไร เมื่อเราเริ่มคล่องตัวแล้วนะครับ ให้ลองล่า monster ที่มีความเร็วสูงขึ้น เช่นนากาคูก้าหรือโอโดการอน เพื่อทดสอบการตอบสนองของตัวเราเองดูนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นการฝึกกับ monster ที่มีความกดดันสูง เช่นพวกราจังหรือ Furious ราจัง ซึ่งจะเป็นบททดสอบของการเล่นธนูที่แท้จริงครับ ถ้าเราสามารถควบคุมจังหวะการยิง และการเคลื่อนที่ในสถานการณ์ที่ยากที่สุด แสดงว่าเราเริ่มเข้าใกล้ระดับของนักธนูขั้นสูงแล้วครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าเราสามารถนำการฝึกจากภาค World มาใช้ในภาค Wilds ได้อย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าธนูของภาค Wilds ได้อะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ผมบอกเลยว่าธนูได้อะไรมาเยอะมากๆ ซึ่งมันทำให้การเล่นดูง่ายไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ฝึกมาก่อนหน้านี้มันก็อาจจะเล่นยากอยู่เหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันที่ไฮไลท์กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือ tracking arrow พูดง่ายๆมันก็คือลูกศรที่มีหัวเป็นตัวรับสัญญาณนั่นเอง ซึ่งมันจะทำหน้าที่เป็นจุดนำลูกศรของเรานะครับ ต่อให้เรายิงออกไปยังไง ลูกศรที่พุ่งออกไปก็จะเข้าเป้าทุกนัดแบบชัวร์ๆแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในมุมที่เลี้ยวไม่ได้ หรือมันมีอะไรขวางอยู่ ลูกศรที่พุ่งออกไปมันก็จะยังคงไม่เข้าเป้าเหมือนเดิม วิธีการกดก็คือ อาร์ สอง หรือ อาร์ ที แล้วกดสี่เหลี่ยมหรือ X นะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่า power volley พูดง่ายๆมันก็คือ power shot นี่แหละครับ แต่มันจะเป็น power shot ที่ยิงลูกศรเยอะขึ้นอีกหนึ่งดอก วิธีการกดก็คือหลังจากที่เรากด power shot ให้เรากดวงกลมหรือ B ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่คือท่าที่เราจะนำไปรวมกับคอมโบพื้นฐานจากภาค World ก่อนหน้านี้ให้เป็นคอมโบพื้นฐานเลยครับ จากเดิมที่เรายิงปกติแล้วต่อด้วย power shot มาในภาค Wilds เราจะยิงปกติแล้วก็ power shot และปิดท้ายด้วย power volley นะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า power volley มีแค่ในภาค Wilds นะ ถ้าไปลองในภาค World มันจะกลายเป็น arc shot แทนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่า Flying Swallow Shot มันคือท่าที่จะมาช่วยให้การเล่นธนูของเราพริ้วมากยิ่งขึ้นครับ ตัวละครของเราจะทำการสไลด์ไปยังทิศทางที่เรากำหนด จากนั้นจะทำการกระโดดขึ้น แล้วก็ยิงลูกศรออกไปยังเป้าหมายที่เราเล็งทั้งหมด สาม ดอกนั่นเอง วิธีการกดก็คือเล็งค้างไว้ จากนั้นก็สไลด์พร้อมกับทิศทางที่เราอยากจะไปนะครับ จากนั้นก็กดสามเหลี่ยมหรือ Y ก็เป็นอันเรียบร้อยครับต่อมาก็จะเป็นท่าที่ช่วยให้ธนูเล่นง่ายแบบสุดๆ และผมโคตรจะดีใจมากๆ เมื่อรู้ว่าภาค Wilds มีการใส่เข้ามาด้วย นั่นก็คือท่า Discerning Dodge ครับ มันจะเป็นท่าที่หลบได้เกือบทุกการโจมตีเลยก็ว่าได้ ทำไมผมถึงบอกว่าเกือบล่ะ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรหรือเปล่านะ แต่ในจังหวะที่ Arcwell โกรธแล้วก็บินลากโซ่ใส่ ผมกด Discerning Dodge ติดนะ แต่เลือดผมลด ผมก็เลยไม่เข้าใจว่ามันบั๊กหรืออะไร แต่พอหลบแบบโดนเฉียดๆเลือดก็ไม่ลดนะผมก็ไม่รู้ว่าเออสรุปแล้วมันรับตรงกลางไม่ได้ หรือว่ารับตรงขอบได้อย่างเดียว หรืออะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เอาเป็นว่าวิธีการกดนะครับ ก็คือการสไลด์ไปให้โดนการโจมตีของ monster เท่านั้นเองครับ แต่ต้องเป็นจังหวะระหว่างสไลด์นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะที่สไลด์เสร็จแล้ว เราก็ยังโดน damage เหมือนเดิมนะครับอีกหนึ่งท่าที่เป็นไฮไลท์และสำคัญไม่แพ้ Tracking Arrow เลย นั่นก็คือท่า Focus Fire Hailstorm ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในภาค Wilds นี่แหละครับ เป็นท่าโจมตีที่แรงมากๆ และยังสามารถขัดจังหวะ monster ได้แบบชัวร์ๆอีกด้วย วิธีการทำงานของมันก็คือเวลาเรากดใช้ ตัวละครของเราจะทำการเล็งเป้าหมายที่อยู่ภายในวงกลมที่ปรากฏขึ้นตรงกลางหน้าจอทุกเป้าครับซึ่งเป้าที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ประเภท หนึ่ง คือบาดแผลของ monster สอง คือ Tracking Arrow และ สาม คือระเบิดติดตัวที่เกิดจากการยิง Arc Shot ของตัวเองนะครับ วิธีการกดก็คือกดเล็งค้างไว้ครับ จากนั้นกด อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ บี ค้างไว้เพื่อเป็นการชาร์จครับ ในขณะที่เราชาร์จนะครับ มันจะมีการปรากฏไอคอนเป็นรูปสามเหลี่ยม สาม อัน อยู่ที่เป้าหมายแต่ละเป้าด้วยนะครับ เราควรจะชาร์จให้ได้อย่างน้อย สอง อันก่อนถึงจะปล่อยนะ เพราะ damage ที่ทำได้มันจะสูงมากๆครับ เมื่อเทียบกับการชาร์จได้แค่อันเดียว และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เพราะการยิงใส่เป้าที่เป็นบาดแผลของ monster เราจะสามารถขัดจังหวะได้แบบชัวร์ๆและยิง Dragon Piercer ต่อเนื่องทันที แต่ถ้าเป็นเป้าหมายประเภทอื่น มันก็จะเป็นการทำ damage เท่านั้นนะครับ เอาเลยครับ เราได้รู้จักกับท่าใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในภาค Wilds จนหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่าในภาค Wilds มีท่าไหนบ้างที่ได้รับการแก้ไขให้ใช้ง่าย และมีประโยชน์มากขึ้นกว่าตอนภาค World กันบ้าง มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ท่าครับ ท่าแรกคือ Arc Shot จากเดิมภาค World ที่เป็นท่าที่แบบแค่ยิงก้อนหินลงมาเบาๆ กลายเป็นหาฝนลูกศรที่ยิงลงมาพร้อมกับระเบิดที่ติดตัว monster ไปด้วย มันเลยกลายเป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆในภาค Wilds ครับ ท่าที่สอง Thousand Dragon จากเดิมภาค World เราจะต้องมี Slinger Ammo ติดตัวอยู่ด้วยถึงจะใช้ได้ มาในภาค Wilds นี้เราไม่จำเป็นจะต้องมี Slinger Ammo อีกต่อไป แต่ท่านี้ก็ยังคงไม่ค่อยได้กดเหมือนเดิมครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าหากเราใช้ Thousand Dragon ในตอนที่เรายิง Tracking Arrow ไปติดที่ monster แล้ว Tracking Arrow เจ้ากรรมก็จะระเบิดทันที ทำให้เราจะเปลืองเอามากๆ และ damage ที่ทำได้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เมื่อเทียบกับการยิงไปเรื่อยๆครับนอกจากท่าโจมตีใหม่ๆที่เสริมเข้ามา และพวกท่าเก่าๆที่ได้รับการแก้ไขแล้ว อาวุธธนูเองก็ยังมี mechanic ใหม่ที่ผมค่อนข้างเชื่ออย่างแรงกล้าเลยครับว่านักธนูทุกๆคนจะต้องถูกใจกันแน่ๆ นั่นก็คือเกจที่อยู่ตรงมุมล่างขวาตรงนี้ครับ ถ้าทุกๆคนดูดีๆ มันจะมีไอคอนที่เป็นรูปลูกศร สาม อัน ลูกศรทั้ง สาม อันจะแทนจำนวนของ tracking arrow ที่เราสามารถใช้ได้ และเกจสีฟ้าอันนี้จะแทนการใส่ coating ของเราครับ หนึ่งหลอดต่อหนึ่ง coating นะอ้อแล้วผมลืมบอกไปนะครับว่า coating ในภาค Wilds จะไม่ได้เป็นการ craft หรือเป็นการซื้อจากร้านค้าเหมือนกับภาค World นะ แต่จะเป็นการใช้เกจตรงนี้เนี่ยแหละ นั่นหมายความว่าภาค Wilds ถ้าเราบริหารเกจดีๆ coating ของเราจะสามารถใช้ได้แบบไม่ขาดมือเลยครับซึ่งวิธีการเพิ่มเกจตรงนี้มันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม วิธี คือ หนึ่ง การยิงปกติ สอง การชาร์จธนู และ สาม การใช้ Discerning Dot ให้ติดนั่นเองครับ และต่อจากนี้ก็เป็นคำแนะนำจากผมในฐานะรุ่นพี่แล้วกันนะครับ ลองเอาแต่ละข้อไปปรับใช้กันดูก็ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือการควบคุมจังหวะการยิง อาวุธธนูไม่เหมือนกับอาวุธระยะประชิดที่สามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อาวุธธนูต้องการชาร์จเลเวลเพื่อให้ได้ damage ที่สูงที่สุด หากเรายิงโดยไม่ชาร์จหรือชาร์จไม่สุด มันก็ทำให้เราเสียโอกาสในการทำ damage ไปอย่างฟรีๆครับ ซึ่งเทคนิคต่างๆในการรัดระดับการชาร์จ ผมก็บอกไปในคลิปวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครข้ามมาดูตรงส่วนนี้ก่อนก็ลองย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ได้นะครับ ข้อที่สองก็คือใช้การเคลื่อนที่ให้เป็นจุดแข็งครับ นักธนูที่ดีไม่ควรจะอยู่นิ่งให้กลายเป็นเป้านิ่งให้กับ monster แต่ก็ไม่ควรเคลื่อนที่มั่วซั่วจนเสียจังหวะในการยิงนะครับ การเคลื่อนที่ที่ดีคือการเคลื่อนที่ไปพร้อมกับการอ่านเกม และการหาจังหวะยิงให้ได้ต่อเนื่องอยู่เสมอครับ ข้อที่สาม รู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้ coating แบบไหน การเปลี่ยน coating ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ การเลือกใช้ Power Coating ก็เป็นตัวเลือกหลักเพราะสามารถเพิ่ม damage ได้โดยตรง แต่ถ้าเกิดเรากำลังต่อสู้กับ monster ที่มีความเร็วหรือกดดันเราเอามากๆ การเลือกใช้ Paralyze Coating หรือ Sleep Coating ก็อาจจะช่วยให้เราสามารถสร้างโอกาสในการโจมตีได้มากขึ้นนั่นเอง ข้อที่สี่ การอ่านพฤติกรรมของ monster เป็นหัวใจหลักครับ นักธนูที่ดีต้องมีทักษะในการอ่านเกมสูงกว่าผู้เล่นอาวุธอื่นระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะคุณต้องรู้ว่า monster ตัวนั้นชอบเคลื่อนที่ไปทางไหน มีท่าหลบหรือจุดอ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง และที่สำคัญก็คือเราจะต้องยิงในจังหวะที่ monster ไม่มีโอกาสโจมตีสวนกลับอีกด้วยครับ ข้อที่ห้า เรียนรู้จากความผิดพลาด หากเราอยู่ในช่วงฝึกฝนนะครับ พอเราเล่นแล้วแล้วมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ผมก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งหงุดหงิดไปนะครับ เพราะต่อให้เราหงุดหงิดไปมันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นแต่อย่างใด ผมแนะนำแบบนี้แล้วกัน ลองนั่งทบทวนดูก่อนว่าเราพลาดตรงไหนบ้าง และสามารถแก้ไขในการเล่นครั้งถัดไปได้อย่างไรบ้าง แบบนี้จะทำให้เราเก่งขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนครับ ข้อที่หก เปิดรับเทคนิคใหม่ๆ ต่อให้เรารู้ step ทุกอย่าง ลองล่ามาหมดแล้ว แต่แน่นอนครับว่าคนที่เขาอยู่ในระดับสูง เขาก็มักจะเล่น speedrun อยู่ตลอด ซึ่งการที่เขาต้อง speedrun อยู่ตลอดเวลานั้น มันทำให้เขาจะต้องหาวิธีการใหม่ๆในการล่า monster ตัวนั้นให้เร็วที่สุดอยู่ตลอดเวลา การที่เรานั่งศึกษาจากผู้เล่นเหล่านั้น ก็จะทำให้เราได้เทคนิคใหม่ๆมาใช้ในการล่าครั้งถัดไปอีกด้วยครับ ธนูเป็นอาวุธที่มีความซับซ้อนมากครับ การที่เราจะเก่งขึ้นได้ก็ต้องอาศัยทั้งทักษะ การเข้าใจเกม แล้วก็การฝึกฝนอยู่ตลอดเวลา หากเราฝึกฝนจนสามารถควบคุมระยะ ชาร์จให้ถูกจังหวะ แล้วก็ใช้ coating ได้อย่างถูกต้อง เราจะสามารถล่า monster ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆครับ สิ่งที่บ่งบอกถึงการเป็นนักธนูธรรมดา กับนักธนูระดับสูง ไม่ใช่แค่เรื่องของ damage แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่แม่นยำ การควบคุมสนามรบ และการใช้ทุกโอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ถ้าเราอยากเป็นนักธนูที่เก่งกาจก็ได้เวลาฝึกซ้อมกันแล้วครับ เพราะการยิงลูกศรแต่ละดอกไม่ใช่แค่เรื่องของ damage แต่มันคือศาสตร์แห่งการล่า หวังว่าตารางการฝึกในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะครับ และผมก็เชื่อเหมือนกันว่าทุกๆคนที่ลองเอาไปใช้จะสามารถเก่งขึ้นได้ และกลายเป็นนักธนูที่เก่งกาจในสักวันครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอให้สนุกกับการเล่นธนูนะ บ๊ายบายครับ